สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีหูฟังตัวใหม่จากค่าย Razer นะครับผม ช่วงนี้ก็ออกมาเป็นติดๆกันเลยนะครับนั่นคือตัวนี้น่าจะเป็น Razer Tiamat นะครับผม Tiamat 2.2 ซึ่งในซีรีส์ของ Tiamat ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัว 7.1 นะครับซึ่งเป็น 7.1 แท้ๆเลยนะครับผม ก็เป็นตัวที่ระดับ top high end แต่ว่าตัวนี้เนี่ยออกมาให้อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมในราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท สำหรับTiamat 2.2 ตัวนี้เนี่ยก็เห็นเขาว่าจะมี ลำโพงนะครับซ้ายขวาแล้วก็เบสซ้ายขวาถึงว่ามันถึงเป็น 2.2 นะครับผม แล้วหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับ ตัวแพ็กเกจก็จะเห็นได้ว่าเป็นแพ็กเกจใหม่เหมือนกับตัว Kraken นะครับผมก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็น ตัว Product แล้วก็ครึ่งหนึ่งจะเป็น โชว์ของจริงให้ดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ตัวจริงนี่นะครับ ถือว่ามีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว นี่ครับค่อยๆจะหมุนให้ดูนะครับ ดูด้านข้าง ตัวที่ครอบหูเนี่ยขยับได้เล็กน้อยนะครับซ้ายขวา ขึ้นลง นี่ครับแล้วก็ด้านบน มีโลโก้ Razer อยู่นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ Razer เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าไมค์เก็บไว้ตรงไหนคือจะบอกได้ว่าตัวนี้เนี่ย เก็บไมค์ได้ค่อนข้างมิดชิดนี่ครับไมค์ครับ ซูมมาดูเลยครับ ดึงลงมาก่อน ดึงลงมาจนสุดนะครับผมแล้วก็หันขึ้น ก็จะได้องศาประมาณนี้นะครับ ตัวปลายไมค์เนี่ยสามารถงอได้ นะครับ นะฮะแล้วก็ดูที่ครอบหูนะครับที่ครอบหูจะเป็นหนังที่มีคุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว นุ่มมากครับนุ่มมือ ดูนะครับ ขนาดของที่ครอบหูเนี่ยก็จะครอบหูพอดีนะครับคือค่อนข้างใหญ่ แต่ไอ้ด้านบนนี้ก็จะดึงขึ้นดึงลงได้ปรับระดับตามศีรษะของแต่ละคนนะครับ แล้วก็รีโมท ก่อนจะดูรีโมทจะดูที่สายครับ ก็คือซูมมาพร้อมกันเลยนะครับ รีโมทกับสายสายนี้จะเป็นสายถักนะครับผม ก็มีหูฟังไม่กี่เจ้าแล้วที่ทำเป็นสายถักแบบนี้แล้วก็รีโมทก็จะไม่มีอะไรมากครับมี volume up volume down แล้วก็เปิดปิดไมค์ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมปกติ ตัวนี้จะต่อเป็นแจ็คอนาล็อกสีเขียวกับสีชมพูตามปกตินะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ว่ามันจะค่อนข้างใหญ่แต่ว่าไม่หนักนะครับค่อนข้างเบาเลยทีเดียว ซูมดูครับ จะค่อยๆเอียงให้ดูนะครับว่าใส่แล้ว คือใส่แล้วเนี่ยตึบ ใส่แล้วแบบว่าตัดเสียงรอบข้างเสียงตัวเองพูดยังแบบว่าไม่ค่อยจะได้ยินนะครับ แน่นมากครับคือแบบโบ๊ะเหมือนสูญญากาศด้านใน เหมาะกับทัวร์นาเมนต์ต่างๆไมค์ก็จะอยู่ระดับห่างประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ว่าเจ้าเสียงไมค์ของเจ้าตัว Tiamat 2.2 ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
มาฟังในส่วนของเสียงไมค์ของเจ้า Razer Tiamat 2.2 ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ก็จากที่ได้ฟังอยู่นี่ก็เป็นเสียงจากไมค์โดยตรงนะครับผม ก็เสียบผ่าน Sound Card on board ชิป Realtek นะครับของเมนบอร์ดที่ใช้อยู่ นะครับผมเสียงก็ จากที่ได้ฟังจากที่ผมได้เคยฟังก่อนอันนี้ก็เรียกได้ว่าเคลียร์แล้วก็ฟังได้ชัดมากเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ก็setting ในส่วนของที่ผมใช้อยู่นี้ก็คือ ไมค์เนี่ยปรับ 100% นะครับผม แล้วก็ boost ไมค์อยู่ที่บวก 30 เดซิเบล นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันของเมนบอร์ดที่มีให้อยู่แล้วแต่เดิมนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นต่อไปเลยครับ
จากที่ได้ฟังเสียงไมค์ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสียงไมค์เนี่ยค่อนข้างชัดแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับผมคือฟังแล้วชัดเจน แล้วก็ระดับความห่างของไมค์เนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าเสียงไมค์ค่อนข้างดูดนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ character เสียงของเจ้า Tiamat 2.2 เนี่ยก็จะเหมือนกับ Razer ในไลน์อื่นทั่วไปคือ เป็นเสียงที่ค่อนข้างติดเบสนะครับผมก็ dark เล็กน้อยนะครับ คือเป็นหูฟังที่มี character dark ก็คือมีเสียงกลางเบสค่อนข้างชัดเจนนะครับผมเบสนี่จะเด่นมาก เพราะว่าเป็นระบบ 2.2 ด้วยนะครับผมในส่วนของเสียงกลางแหลมเนี่ย ก็จะไม่แหลมมากนะครับผมก็คือจะเด่นไปทางกลางแล้วก็เบสอย่างที่บอกไว้ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับว่าตัวดอกลำโพงเป็นยังไง พอดีเมื่อกี้นี้ ลองถอดเล่นดูนะครับผม ก็คือดอกลำโพงจะมีลักษณะประมาณนี้ครับ ลองซูมจะเป็นสีเงิน สวยเลยทีเดียวนะครับผมก็คือเป็นดอกลำโพงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ยังไงในส่วนของสเปคอื่นๆเนี่ยผมจะเขียนให้ดูในตัวกระทู้ อีกทีนึงครับ เป็นตัวเทคน่าจะเห็นได้ชัดเจนกว่า นะครับ ก็ สำหรับใครที่เห็นแล้วโอ้โห โดนใจมากครับ Tiamat 2.2 ตัวนี้ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วๆไปนะครับผม ในราคาประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับผมจากที่เห็นราคาเปิดตัวมา ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ถึงมีเงินเป็นหมื่นล้านคงไม่พอจะย้อนความรักคืนมา ถ้าหากหมดแล้วก็คงต้องลา แล้วก็คงต้องลา ทิ้งให้คนหนึ่งคนมีน้ำตา ต้องมีเงินมาแค่ไหน ที่พอ จะซื้อเอาความจริงใจ มันหมดความหมายก็คงต้องไปแล้วก็คงต้องไป ถึงจะทรมานแค่ไหน yeah.